สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัดเสียงนะครับ โดยใช้ iPad นะครับ แล้วก็ sound card ตัวนี้นะครับ iPad ตัวนี้นะครับที่จะใช้นะครับคือแอป Logic Pro นะครับ Logic Pro เนี่ยปกติเนี่ยครับเขาจะอยู่ในเวอร์ชันของ พี ซี นะครับก็คือ MacBook นะครับอ่านะครับตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตแล้วนะครับ ให้มาอยู่ใน iPad ได้แล้วนะครับอ่ะเรามาดูกันครับ หน้าตาแอปเป็นแบบนี้ นี่นะครับ Logic Pro นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากแต่เราต้องจ่ายรายเดือนนะครับ เดือนละ สองร้อย เปิดออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เรากดไปที่บวกครับ เพื่อที่จะสร้าง track ขึ้นมานะครับอ่านะครับ ก่อนอื่นเราต้องเสียบสายครับ ตัวนี้เป็นสายนะครับ Type C นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ interface ของเรานะครับ interface เป็นรู Type C นะครับอ่านะครับ โอเคนะครับ นี่เราก็กดไปครับ Channel หนึ่งนะครับ ให้เป็นร้องนะครับ แล้วสร้างมาอีก Channel หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ ให้เป็นกีตาร์ครับ โอเค ต่อไปเราเสียบสายกัน ไมค์ที่คุมใช้นะครับ ปกติเลยนะครับผมนะฮะ ไมค์ยี่ห้อ Beyerdynamic นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ อ่า อย่างนี้ เสียบแล้วนะครับ ก็มาเช็คสัญญาณครับ เช็ค เช็ค นี่สัญญาณเข้าแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เสียบกีตาร์ครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันครับว่า gain กีตาร์เข้าไหม อ่า กีตาร์เข้ามาแล้วครับ
ได้เป็นแค่คนที่คอยเฝ้าดู